ชื่ออุดร สายถวิลเป็นครูสอนคายัก Smile and Kayak School เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะเปิดโรงเรียน นะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะสอน อยากจะถ่ายทอดเทคนิคการพายเรือที่ถูกต้องให้กับ น้องๆหรือคนที่เพื่อนๆที่สนใจจริงๆ นะครับแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดเป็นโรงเรียนจริงจัง ก็จะเป็นลักษณะของการแนะนำเทคนิค ส่งต่อเทคนิคไปเรื่อยๆมากกว่า จนกระทั่งผมรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยพร้อม คือตกผลึกแล้วล่ะว่าตัวเองพร้อมที่จะออกมาเป็นครูเต็มตัว ทำไมถึงต้องเรียนคายัก จากประสบการณ์ของผม ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วเนี่ยผมไป take course เพื่อที่จะเรียนคายักเหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามันท้าทายผมต้องการความสนุก นะครับ แต่พอเราพายไปเรื่อยๆเราพายไปเรื่อยๆ ประสบการณ์บอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือความปลอดภัย มันเหมือนกับว่า สมมติเราอยากไปขี่จักรยานหรือเราไปขับขี่มอเตอร์ไซค์ ไกลๆหรือว่าเราจะไปดำน้ำเงี้ย มันไม่ใช่แค่เป็น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือในเรื่องของความปลอดภัยครับ คิดดูสิครับถ้าเกิดเรา พายเรือไปเนาะ จากนั้นเราไปเจอท่อนไม้หรือไปเจอซุงอะไรก็แล้วแต่มันขวางการลำน้ำอยู่ แล้วเราไม่เคยฝึกฝนมาก่อนเราไม่เรียนรู้ที่จะหลบ หรือถ้าหลบไม่พ้นแล้วเราไปติดกับเขาเนี่ยเราจะทำตัวยังไง เราจะมีวิธีการยังไงเพื่อเอาตัวรอดอย่างเงี้ยครับอันนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆทีนี้ความปลอดภัยจะเกิดขึ้นได้ยังไงความปลอดภัยเกิดขึ้นได้จากเราไปเรียนรู้ เทคนิคการพายเรียนรู้เทคนิคการเอาตัวรอด เมื่อเราใช้เทคนิคเป็นเราปลอดภัย เรารู้สึก สบายเรารู้สึกคอมฟอร์ตกับการพายเรือความสนุกจะมา คนเรามักจะเชื่อว่าการใช้กำลัง คือการ พายที่ดี จะทำให้เรือไปข้างหน้าเราต้องใช้กำลังใครมีกำลังเยอะก็พายไปได้เร็วอะไรเงี้ยหรือว่าจะเลี้ยวเรือก็ต้องใช้กำลังแขน เราไม่จำเป็นต้องใช้แรงเยอะขนาดนั้นแต่ถ้าเราใช้เทคนิคให้ถูก เราจะใช้แรงน้อยแต่การบังคับเรือจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องเปลืองแรงมาก นอกจากเรื่องเทคนิคการพายแล้วครับ สิ่งที่สำคัญมากๆคือหนึ่งในเรื่องของการใช้อุปกรณ์การเลือกอุปกรณ์ให้ถูกต้อง เพราะไม่ว่าจะเป็นพายเป็นชูชีพหรือเป็นเรือก็แล้วแต่ครับ มันจะมีไซส์สำหรับ แต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นปรับที่วางเท้า foot rest นะครับการปรับ back band หรือ back rest ให้ พอดีกับสรีระของแต่ละคนเรื่องนี้ก็สำคัญครับ เราจะเห็นถึงความแตกต่างของการที่เราพายไปเรื่อยๆนะครับในแม่น้ำลำคลองไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราอยากออกไปสัมผัสธรรมชาติอย่างเช่นทะเล หรือแม่น้ำที่ใหญ่กว่าแม่น้ำที่อาจจะมีอันตรายมากกว่าการมาเรียนรู้เทคนิคต่างๆในเรื่องของความปลอดภัยและการพายเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยออกไปสู่โลกกว้าง แล้วก็ไปสัมผัสธรรมชาติหรือไปสัมผัสในจุดที่เราไม่เคยไปใช้เทคนิคในการพายเลี้ยวหรือการกลับเรือหรือเราจะไปใช้เทคนิคในการพายเพื่อโต้คลื่น ตอนนั้นเนี่ยเราสนุกได้เต็มที่และเราจะสนุกกับการพายเรือจริงๆครับ นอกจากการมาเรียนคายักแล้วครับทาง Smile and Kayak School นะครับมีเป้าหมายร่วม กับทาง Feelfree นะครับเรามีเป้าหมายเหมือนกันนั่นคืออยากให้ทุกคนมาเรียนนะครับและใช้เทคนิคในการพายเรือ นะครับดังนั้น เมื่อเรียนจบ นะครับเรามี roadmap ในขั้นต่อๆไปนั่นก็คือเราจะพาสมาชิกนะครับหรือพานักเรียนที่เรียนจบแล้วเนี่ยออกไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการพายเรือกันนะครับมีของและต้องใช้ ไปเวิร์กช็อปตามสถานที่จริงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองนะครับหรือในทะเลผมคิดว่าเป็นแนวโน้มที่ดี นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน